สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามีนักเรียนใหม่มาร่วมคลาสกับเราล่ะ แนะนำตัวเองได้เลยจ้า ฉันชื่อแจ็คลิน เด็กคนใหม่ของห้องเราเหรอ สวัสดีครับ สไตล์ของเธอก็ดูน่าสนใจดีนะ ไปนั่งที่ได้เลยจ้ะทุกคน วันนี้เราจะมาเริ่มกันด้วยหัวข้อที่สำคัญ นายไปเดินเล่นหน่อยไป เขานี่มันซุ่มซ่ามจริงๆ นี่เธอมานั่งข้างฉันเลยจ้ะ ขอบคุณนะ สวัสดีทุกคน ยินดีที่ได้รู้จักจ้ะ เธออยากถ่ายรูปกับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดของฉันไหมอย่ามาแตะมันนะ โทษทีจ้า อยากเล่นที่กดป๊อแป๊ะกับฉันไหม นี่เราอยู่อนุบาลกันหรือเปล่าเนี่ย นี่มันมัธยมแล้วนะ สาวสุดร่ำรวยไม่ค่อยเข้าใจการเล่นของเล่นธรรมดาธรรมดาพวกนั้นหรอก แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆจะสนใจมากเลยนะ ได้เลย พอกันที เราไปกันดีกว่า แล้วเธอจะไปไหนอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจเธอหรอก เธอน่าเบื่อแบบนี้ตลอดแหละ นี่คือแหวนเพชร500กะรัตจ้า ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนเลยอะมันใหญ่มากเลยเนาะ มันต้องสั่งทำเลยนะเนี่ย ตัวน้อยของฉัน กินให้อร่อยนะจ๊ะ นั่นสัตว์เลี้ยงของเธอเหรอ ใช่จ้ะ น่ารักมากเลยอะทุกคนลืมแครอลไปเลยล่ะ เล่นกับเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวน้อย สนุกกว่าดูเพชรวิบวับแบบนั้นตั้งเยอะ มันน่าสนใจยังไงกันนะ อีธาน ฉันอยากได้เจ้าขนฟูแบบนั้นเหมือนกันน่ะ เข้าใจแล้วครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เร็วๆหน่อยก็แล้วกัน แหวนของฉันสวยกว่าเยอะเลย พวกเขานี่ไม่เข้าใจกันซะเลย ผมได้เจ้าขนปุยมาแล้วครับ ทุกคนมานี่เร็ว ดูสิว่าเรามีอะไรมาด้วย อ๋อ แมงมุมยักษ์เหรอ ทุกคนวิ่งเร็ว รอผมด้วยสิ ที่นี่มันจะสะอาดวิบวับเลยล่ะ สะอาดแบบไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เยี่ยมเลย เสร็จแล้วล่ะ ตามมาเร็ว โอ้ฉันทำกาแฟหกอะระวังหน่อยสิครับ ผมเพิ่งถูพื้นไปเองนะ โอ้แย่จัง ถึงเวลาไปเรียนคาบต่อไปแล้วครับ แล้วที่เธอทำหกนี่ล่ะ โอ้ใช่ ฉันยังกินไม่เสร็จเลยนี่นา สาวสุดร่ำรวยอย่างแครอลมีผู้ช่วยมาคอยช่วยดูแลเธอเสมอ เธอนี่ไม่มีมารยาทเอาซะเลย ปกติผมจัดการมันแบบนี้แหละครับ นายทำให้มันแย่ลงไปอีกนะ เด็กสมัยนี้ไม่เคารพผู้ใหญ่กันซะเลย ให้ฉันช่วยคุณเองนะคะ ขอบคุณมาก สาวๆมานี่เร็วจ้า ฉันเต็มใจช่วยมากเลย คุณเรียกให้พวกเราช่วยได้ตลอดเลยนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลย สาวๆพวกนี้ใจดีจัง ดูเหมือนว่าแจ็คลีนจะใช้ความโด่งดังของเธอได้มีประโยชน์มากเลย ไม่ต้องห่วงนะคะ โถงทางเดินนี้ต้องสะอาดวิบวับแน่นอน ผมเขียนลงไปด้วยนะครับว่านี่จะเป็นปาร์ตี้ที่เจ๋งที่สุดของปีแน่นอน ผมไม่ว่างหรอกครับทำไมเขาไม่มีมารยาทเลยนะสาวๆเดี๋ยวก่อนสิ อย่าลืมมางานปาร์ตี้ฉันนะ ผมว่าคุณต้องชอบใบปลิวของผมแน่นอน เขานี่มันแย่สุดๆ ฉันดูเหมือนถังขยะหรือไง ไปช่วยปกป้องป่ากันดีกว่าค่ะ โปสเตอร์สวยจังเลย ฉันมีปาร์ตี้แห่งปีด้วยนะ อย่าลืมมานะจ๊ะ ขอบคุณที่ชวนนะ เดี๋ยวฉันคิดดูก่อนแล้วกันนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทุกคนไม่สนใจฉันเลยอะใจเย็นก่อนครับ บางทีเราน่าจะไปดูหน่อยนะว่าพวกเขาทำอะไรกันน่ะ พวกเรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย พวกเขาขุดอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้อะโชคดีก็แล้วกัน ก็ไม่รู้สิครับ พวกเธอมาช่วยฉันด้วยเหรอ ไปกันเร็ว เดี๋ยวฉันจะสอนให้เธอทำความสะอาดเอง นายบอกว่าจะมาที่นี่เองนะ งั้นไปเลย ไปช่วยธรรมชาติเลยไป สตรอเบอรี่เนี้ยสดๆจากสวนเลยนะครับ ผมขออันที่สดที่สุดมาเลย ลองดูสิครับ 1 2 3พวกเราคือ dream team ไปกันเลย ฉันเริ่มก่อนเอง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะหากิจกรรมสนุกๆเล่นกันตอนปิกนิกได้แล้วล่ะ เข้าใจแล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมไปจัดการเอง ไปเลย ไม่เอาอ่ะ กินคนเดียวนี่มันน่าเบื่อจังเลย เขาทำอะไรของเขานะ เดี๋ยวผมรับได้แน่ ใช่ เขาทำอะไรของเขาอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่แน่รับให้ได้สิ ผมก็มีเคล็ดลับเหมือนกันนะ เจ๋งไปเลยล่ะ นายก็รู้วิธีเล่นสนุกเหมือนกันนี่ ฉันต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ย ว้าว ฉันก็ปาได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย เยี่ยมเลยล่ะ โอ้ไม่นะ มันกลับมาด้วยอ่ะ โอ้ เจ็บจังเลย ฉันเกลียดการปิกนิก ไปดีกว่า ผมไปพักก่อนนะ เล่นกันไปก่อนเลย โอ้แล้วแครอลไปไหนแล้วเนี่ย กินให้อร่อยนะครับ แครอลผมเตรียมอาหารสุดโปรดของคุณไว้แล้วครับ เร็วๆเข้า ฉันหิวแล้วเนี่ย มาแล้วครับ ซูชิของคุณ ทานให้อร่อยนะครับ แล้วของผมล่ะ ผมก็อยากกินแบบนั้นเหมือนกัน มื้อเที่ยงผมอยู่ที่ไหน เชฟ ให้เขากินขนมทีสิ นี่มันขนมปังหอมกรุ่นจากเตา ขอบคุณนะครับ ฉันก็อยากได้เมนูสุดพิเศษแบบนั้นเหมือนกันนะไม่ใช่อาหารแบบนี้ กินไปเลยนะ หรือว่าจะทนหิวล่ะ โอ้แจ็คลิน รอแป๊บหนึ่งนะ ผมเตรียมอะไรอร่อยๆไว้ให้คุณด้วยแล้ว ว้าว จริงหรือเปล่า นายใจดีมากเลย อย่าไปบอกใครนะ เข้าใจแล้วล่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ พวกเขากินลงไปได้ยังไงนะ โชคดีนะที่ฉันมีซูชิอ่ะ อร่อยจัง เดี๋ยวฉันจะกินนายเอง ว้า สวัสดีทุกคน เอ้า พวกเธอกินอะไรกันอยู่อ่ะ อยากกินซูชิหน่อยไหม อยากกินสิ ฉันขอกินอันนึงนะ ขอบคุณจ้ะ รสชาติเหมือนในร้านอาหารเลยอ่ะ นั่นมันเสียงอะไรนะ ตามสบายเลยนะจ๊ะ นั่นพวกเขาไปกินด้วยกันเหรอนะ ตามสบายเลยจ้ะ ฉันตื่นเต้นมากเลยอะ จะเป็นใครกันนะ เขากำลังจะประกาศแล้ว วันนี้เราจะมาเพิ่มนักเรียนคนใหม่เข้าสู่บอร์ดเกียรติยศของเรา ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนั่นมันรูปของฉันนี่ ยินดีด้วยนะแจ็คลิน นักเรียนไม่ค่อยมีเงินอย่างแจ็คลิน มีชื่อเสียงสุดๆเลยล่ะในโรงเรียนนี้ นายดีใจอะไรของนายอะ รูปนี้สวยอยู่นะ มันน่าจะเป็นคุณนะครับ ฉันเบื่อกับเรื่องพวกนี้แล้วล่ะ เอ้ย ฉันมีไอเดียแล้ว ผมไม่ได้ยินเลยครับ โทษทีนะครับ พูดต่อเลย ฉันว่าเธอแต่งหน้าอ่อนเกินไปนะรูปเนี้ย เข้าใจแล้วครับ ผมรู้แล้วว่าจะต้องจัดการยังไง เอาให้พังไปเลยนะ ผมเรียนศิลปะมาเพื่อการนี้แหละครับ ฉันหวังว่าเขาจะทำได้ดีนะ เรียบร้อยแล้วครับ นายทำฉันตกใจหมดเลย โทษทีครับ ผมแค่ตื่นเต้นไปหน่อย เป็นยังไงบ้างล่ะ perfect เลยล่ะครับ เธอคิดได้ยังไงอะเธอนี่มันสร้างสรรค์สุดๆเลยนะ เชื่อผมสิ ทุกคนต้องหัวเราะเยาะเธอแน่ ออกไปให้พ้นทางฉันเลย พวกเราจะทำให้เธอดูเองว่าอะไรคือแฟชั่นที่แท้จริง หมายถึงอะไรกันเนี่ย นี่นายทำอะไรลงไปอะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ฉันบอกให้นายไปทำลายรูปนี้ ไม่ใช่ทำให้มันฮิตติดเทรนด์แบบนี้ มันไม่ใช่ความผิดผมนะครับ สไตล์ของผมมันเจ๋งเกินไปหน่อยอะไปไหนกันหมดแล้วนะ เราบอกว่าจะมาเจอกันตรงนี้นี่นาสวัสดีจ้าแคโรล สวัสดี โอ้ฉันเห็นพวกเขาละ bye หวังว่าคุณจะชอบรอยสักใหม่ของผมนะ ฟังฉันนะคุณปิกัสโซ นายทำให้ฉันโมโหอีกแล้วล่ะ ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ ออกไปเลยนะ ส่วนเธอก็ระวังไว้เถอะ พวกเราทำมันไม่ทันแน่เลยอะใช่ เธอพูดถูกหวัดดีทุกคน แค่เรามีบางอย่างจะให้พวกคุณน่ะ นักเรียนสุดร่ำรวยพร้อมที่จะทำให้คนอื่นสนใจเธอด้วยเงินมากมาย ฉันมีของเล่นเจ๋งๆให้พวกเธอ ฉันให้พวกเธอหมดเลยก็แล้วกัน ว้าว จริงปะเนี่ย ฉันมีความสุขเสมอแหละที่ได้ช่วยเพื่อนๆน่ะหวัดดีจ้าทุกคน ฉันมีโพยข้อสอบวิชาชีวะมาให้ด้วยแหละ ฉันเอามาแบ่งด้วยนะ เจ๋งไปเลย ขอฉันหน่อยสิ เธอเจ๋งที่สุดเลยอะขอบคุณนะ เธอเอาไหมจ๊ะ เอาไปเถอะนะจะใจกว้างอะไรขนาดนั้นน่ะ ฉันเบื่อเธอเต็มทนแล้วนะ เธอมันก็แค่ทำตัวเป็นคนดีเท่านั้นแหละ นี่คือวิธีเรียนของเธอเหรอแคโรล ไม่ใช่ค่ะ อาจารย์เข้าใจผิดแล้วนะคะ โอ้ยเอาอีกแล้ว นี่คือผลสอบของเธอจ้ะ บางทีฉันอาจจะโชคร้ายน่ะ พอเลยนะ มันน่ารำคาญน่ะ นายเอาทุกอย่างมาแล้วใช่ไหม ตามที่คุณสั่งเลยครับ เยี่ยมเลย โทรศัพท์เนี้ยทำมาสำหรับฉันคนเดียวเลยล่ะ ดูสิแครอลมีของเต็มเลยอ่ะ ห้ามมองนะครับ เดี๋ยวผมช่วยบังคุณเอง ขอเราลองหน่อยได้ไหม เอามือนายออกไปไกลๆเลยนะ ของของแครอลห้ามแตะต้องเลยนะ พวกเขาสนใจฉันไหม สนใจครับ เธอเห็นแท็บเล็ตของเขาไหม เธอมีโทรศัพท์รุ่น limited ด้วยนะ ฉันก็อยากได้เหมือนกันน่ะ ดูสิว่าแจ็คลีนเอาอะไรมา นี่คือคอมพิวเตอร์ของฉันเองจ้ะ ว้าว นี่มันวินเทจสุดๆเลย คุณย่าของฉันใช้เครื่องนี้เล่นเกมมาริโออ่ะ ใช่ มันเก่าหน่อยละ นักเรียนไม่ค่อยมีเงิน ก็ไม่มีเงินไปซื้อของใหม่ๆหรอกนะ นั่นมันไดโนเสาร์ที่ไหนน่ะ มาจากยุคไหนแล้วนั่นน่ะ <laughs> ไหนมาลองเปิดดูหน่อยสิ ผมเคยเห็นในหนังเรื่องมนุษย์ถ้ำอ่ะ แบบนี้คงเล่นได้แต่เกมพินบอลละมั้ง พวกเขาทำอะไรกันน่ะ สนุกด้วยไม่มีฉันงั้นเหรอ โถเอ้ย เธอต้องชนะเจ้าหัวหน้ามังกรได้แน่ ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังเล่นเกม Minecraft กันอยู่นะครับ นี่มันความผิดของนายเลย ทำไมอะครับ นายน่าจะเอาเกมที่สนุกสนุกมาด้วยสิ ไม่มีใครสนใจฉันแล้วเห็นไหม สิ่งประดิษฐ์นี้มันต้องเจ๋งสุดๆเลยล่ะ นั่นเธอทำอะไรของเธออะเออ อย่าไปสนใจเลย ฉันมีอย่างอื่นต้องทำ สาวสุดร่ำรวยอย่างแครอลไม่มีของธรรมดาธรรมดาหรอกนะ เธอเนี่ยมีแต่ของแพงๆเท่านั้นแหละ ว้าว นั่นมันทองคำเหรอ ขอฉันลองเล่นหน่อยได้ไหมได้เลยสิจ๊ะ เจ๋งไปเลย มันกดไม่ได้อ่ะ กดอะไรขึ้นเนี่ย นายต้องกดให้มันแรงๆหน่อย จริงเหรอ นิ้วฉันจะหักแล้วนะเนี่ย โอ้ มันกดยากจริงด้วยอ่ะ หรือว่ามันอาจจะพัง แจ็คลีนทำอะไรของเธออ่ะ น่าสนใจจังเลย เดี๋ยวฉันทำเสร็จแล้วให้ดูนะ แล้วที่กดป๊อแป๊ะสุดหรูหราของฉันล่ะ มันมีเอกลักษณ์สุดๆเลยนะ อยากรู้จังว่ามันคืออะไร เธอจริงจังมากเลยอะ อย่าไปสนใจของพวกนั้นเลย นี่มันอะไรเนี่ยทำอะไรมาตั้งชั่วโมงหนึ่งแล้วอะเธอกำลังทำมนุษย์อวกาศอยู่เหรอ นายพูดถูก ดูสิ นี่คือที่กดป๊อปแปะ Among Us ว้าว เธอนี่มันสร้างสรรค์สุดๆเลย ขอบคุณนะจ๊ะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไม่มีใครมายินดีกับฉันเลยอะทุกคนไปไหนกันหมดนะ ดูเหมือนว่าปาร์ตี้ของแจ็คลีนจะมีคนเต็มเลยล่ะ ยีบื้อนั่นมีคนสนใจเพียบเลย งั้นเรามาสนุกกันดีกว่า เย้ ตอนนี้ผมต้องซ่อนก่อนแล้วล่ะ ห้ามให้เธอเห็นผมนะ ปาร์ตี้นี้เจ๋งไปเลย ยินดีด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณนะ ดีใจจังเลยที่เธอมา เรามาปาร์ตี้กันดีกว่า ฉันว่าฉันคงไม่มีทางเลือกกันนะ ทุกคน เอาขนมเข้ามาเลย นี่มันบุฟเฟ่ของพวกเราเหรอ คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน